สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ จากช่องเจมส์อัดสดนะครับ วันนี้จะพามาชมวิธีการลงรถขึ้นรถของเทรลเลอร์รถกระบะลากนะครับ จะเป็นช่วงตอนเอาสะพานขึ้นเอาสะพานลงนะครับ แบบไม่ต้องยกให้ปวดหลังนะครับ วิธีนี้ใช้ได้ดีมากสบายมากครับ เมื่อก่อนนี่ก็ยก ก็เพิ่งคิดได้สักพักครับว่าต้องทำยังไง อันดับแรกก็ต้องมีโซ่ข้างละ2เส้นนะครับ เอาไว้เกาะล็อกเส้นหนึ่งแล้วก็เอาไว้เกาะกับรถเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปเอาอันนั้นลง ก็คือเอาโซ่ไปคล้องกับเครื่องฉีดยาของเรานะครับ เวลาขึ้นก็เอาเครื่องฉีดยาลงมาแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เวลาเอาลงก็ค่อยผ่อนสะพานลงมาแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ เพราะว่าสะพานหนักมากครับ เมื่อก่อนยกกันหลังเสียกันเลย ก็เลยต้องหาวิธีใหม่นะครับ วิธีนี้โอเคสุดๆครับ ไม่ต้องยกให้ปวดหลัง เวลาขึ้นก็คล้องนะครับ แล้วก็ยกผ่านขึ้น มันก็จะขึ้น แล้วก็ใช้โซ่ล็อก